อาจารย์อูสอนวิชาดีเจครับผม
ย่านของเสียงก็จะมี3ย่านสาทร
เฮ้ย
ที่เราไม่กลัวการโดนขีดหน้าเลยวันนี้
เฮ้ย
ก็เพราะว่าเรามากับ
พี่น้องป.4 สวัสดีจ้า
เย้
วันนี้
รายการเรียนออนไลน์ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือพี่อู
เย้
โอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอูมาก
เย้
อะไรเราก่อนดิ
มี
เบาจัด
เบา
อีกที
คุณเหมือนเพิ่งหัดแว้นน่ะ
ให้ลำโพงไปไหนอ่ะ
เบาเปล่า
วันนี้
เนี่ย
เรียนออนไลน์ก็ วันนี้ที่
เอ้ยเอาอ่ะ
วันนี้ที่เรียกทุกๆคนแล้วก็เรียกอูมาแล้วก็อุปกรณ์พรั่งพรูขนาดนี้เพราะว่าเรียนออนไลน์ก็ไม่รู้วันนี้เราจะมาให้อาจารย์อูสอนวิชาดีเจครับผม มันจะแบ่งเป็น2 part part แรกอูจะสอนก่อนแล้ว part ที่2เนี่ยก็จะมีการสอบซึ่งพวกเราเนี่ยต้อง mix เพลงให้ได้เชื่อมเพลงเวลาเราไปผับเพลงมันจะไม่ค่อยมีตอนจบเพราะว่าเขาเชื่อม
เชื่อม
อ๋อ
มา แล้ววันนี้อูจะสอนเชื่อมแล้วก็มีการสอบให้เราเชื่อมเพลง
อ่า
อ่าก็จะ
ด้วย
ใช่
เป็นแบบ basic
อูนี่เป็นแก๊งลูกเนรคุณที่โผล่มาบ่อยๆ
อ่า อ่า
อืม
ที่จริงเขาไม่ได้นิ่งกว่านี้นะ
เขินอันนี้เขิน
ไม่ มีใครทำอะไรเขาหรือเปล่า
พูดไม่ค่อยเก่งครับ
สดไหมสดไหม
สด
ชอบผู้หญิงแบบไหน
แบบไหนก็ได้ที่คุยรู้เรื่องครับ
เออ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ก็คุยไม่รู้เรื่อง
เรียนดีเจมานานยัง
4-5 ปีที่แล้วแล้ว
โอ้
ก็มีออกงานมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ค่อยได้แบบเล่นประจำเหมือนแบบสมัยก่อนช่วงก่อนโควิดอะไรเงี้ย
ถ้ามีคนมาติดต่อก็รับ
ก็มีออกเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเล่นมุกแล้ว
ดีเจ ดีเจ
เดี๋ยวจะให้อูเริ่มสอนเลย
เย้
อุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้างในการจะเป็นดีเจอันนี้เรียกว่าอะไร
เป็นเครื่องที่ mix เพลงโดยเฉพาะ
อ๋อ
มิกเซอร์
อ่า
กดแล้วจุดนี้คุณต้องกดแล้ว
ถ้าไม่มีเครื่องนี้ก็จะไม่เนียนเวลาเปลี่ยนเพลง
อ๋อ
เครื่อง
แล้วก็มีคอม
คือจริงๆอ่ะเครื่องดีเจที่รุ่นดีๆรุ่นแพงๆอ่ะเขาก็จะมีจอขึ้นมา touch screen แต่ของเราอันเนี้ย basic เหมือนเป็น iPhone แบบก็รุ่นต่ำสุดเป็น iPhone แบบก็รุ่นต่ำสุดเป็น iPhone แบบก็รุ่นต่ำสุด
อ๋อ
ไม่ขนาดนั้นก็ได้เราพอมีพอใช้
อ๋อ
เฮียน้อยใจโชคชะตาใช่ไหม
มีคอมเพื่อแสดงผลด้วยเพื่อเก็บเพลงเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ในนี้เห็น แล้วก็มีลำโพงหูฟัง
ก็ต้องมีเหมือนกันก็ต้องเอาไว้ฟังแต่ว่า
เนี่ย basic ไหมตัว basic ไหม
อันนี้ก็ถือว่าตัว basic เพราะว่า
ก็บอกแล้วว่านี้เรามาเรียนพื้นฐาน
โอเคมีสี่อย่างนี้
โอเคเล่นได้เลย
เริ่มสอนเลย
อ่ะ ก็คือวันนี้ก็จะมาสอน basic ของการเชื่อมเพลงคือเชื่อมเพลงอ่ะมันมีแบบเป็นร้อยวิธีก็ขึ้นอยู่กับ แนวเพลงความเร็วของเพลง
อ่า
ความต้องการว่าเราจะบิ้วคนให้มันสนุกหรือว่าให้แบบชิลๆสอนวิธีการนับเริ่มนับยังไงเพลงที่1หรือเพลงที่2มันต้องเริ่มตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าง่าย
นับภาษาเวียดนามได้ไหมก่อน
กิงกงไก่เก่ง
เราก็จะเริ่มที่ฟังจากกลองก่อน เพราะว่ากลองเนี่ยมันจะให้จังหวะก็จะนับจากกระเดื่องของกลอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสำหรับเพลง1ฝั่งนี้ก็สำหรับเพลง2ที่เราจะ mix ดูตรงนี้ว่าจะเป็นเนี่ยย่านของเสียงก็จะมี3ย่านสาทร
คุณเก่งคุณเก่ง
มีแล้ว
ๆเฮ้ยมันชื่อสามย่านจริงๆเหรอ
ใช่จริงมีย่านอะไรบ้าง
ย่านสูงย่านกลางย่านต่ำเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ถ้าสมมุติเราเล่นเพลงหนึ่งอยู่อะเสียงสูงมันก็เต็มเสียงกลางก็เต็มเสียงต่ำก็เต็มแต่ว่าเวลาเราจะเข้าอีกเพลงหนึ่งอะส่วนมากเขาจะใช้วิธีการลดเสียงต่ำของเพลงที่เข้ามาใหม่แล้วก็ค่อยๆเพิ่มตอนลดเพลงแรกออก
อ๋อเฉพาะตรงนี้นะ
ใช่แล้วอันนี้ก็ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ไอจี
เปิดให้ดูเนี่ยแบบว่ามันก็จะค่อยๆลด เสียงมันจะแปลกไปเห็นไหม
อันไหนแล้วถ้าปรับสูงกลางต่ำจะเป็นยังไง
ลองหมุนดูอันนี้ก็คือไม่มีเบสก็คือ
เบสก็จะเบาลง
เบสก็จะแทบจะหายออกไปเลยต่อไปที่จะต้องรู้ก็คือการนับเข้าจังหวะการที่เราจะเชื่อมเพลง2เพลงเข้าด้วยกันอ่ะมันก็จะต้องมีจังหวะสอดคล้องกันเหมือนแบบว่าคนสองคนจะคุยภาษาเดียวกัน เพลงนี้กับเพลงนี้มันความเร็วเท่ากันจะเอาเข้ามาเชื่อมกันได้ถ้าไม่เท่า
ต้องปรับให้จังหวะมันเท่ากัน
จังหวะมันเท่ากันยืดได้หดได้
มันจะมีเลขบอกอยู่
ใช่คือถ้าเป็น
101
101นี่คือจังหวะใช่ปะ
ปรับตรงนี้ปรับความเร็ว
อ๋อ
จะเรียกว่า BPM ก็คือ beat per minute ย่อ1 นาทีตบมือ100 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้จังหวะนี้ สมมุติเราเลือกไว้แล้วเราก็ต้องหาจุดว่าเราจะออกเพลง1กับเพลง2จังหวะมันซ้อนทับกันได้หรือเปล่า
ไหนขอฟังเพลง2ก่อน
เป็นจังหวะกลอง basic เหมือนกันแต่ว่าเสียงกระเดื่องเสียง snare อะไรพวกนี้มันจะแบบแตกต่างกัน
หลักๆคือวันนี้เราจะย้ายจากเพลง A ไปเพลง B อย่างไรให้เนียนโอเค
1 2 3 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
จบพอดี
อ๋อแล้วพอมันหมด16ไอ้หนึ่งมันก็จะกลับมา
1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4เนี่ยแล้วก็กด เนี่ยถ้ามันเหลื่อมกันนิดนึงอ่ะเราก็ปรับได้ตรงเนี้ยปกติคนจะเข้าใจแค่ว่าแบบ scratch ข้างบนอย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีขอบมันอันเนี้ยเอาไว้ปรับ speed ให้มันพอดีกันเนี่ย
อันนี้สอนยัง
ไหนลอง mix เพลง
ทำให้ดูเลย
ที่ไม่ใช่เฉพาะกลอง
มัน mix ได้
กูเรียกใครมาสอนกูเนี่ย
ทำไม่เป็น
ได้คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยที่สอนนับอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องนับเป๊ะมากเพราะว่าไอ้เครื่องสมัยนี้มันก็มีปุ่ม sync เนี่ย พอเรากดปุ๊บมันก็จะแบบว่า
sync ให้
sync ให้โดยอัตโนมัติ
รู้แล้วว่าทำยังไงถึงจะชนะ
กดปุ่มนี้
แต่ตะกี้ที่พูดถึงไงว่าเราเป็นพูดถึง basic ก็คือ
พื้นฐานเราต้องแน่น
พื้นฐาน
เราต้องมีความสามารถ
อ่ะไหนมิกจากเพลงนี้ไปอีกเพลงหนึ่ง
เขียน
โอ้ เนียนอยู่นะ
กดเอฟเฟกต์ไหม ได้ดิ
Make some noise
โคตรเนียนโคตรเนียน
โอเคสอบเดี๋ยวเราจะทำทีละคนอูจะมีสิทธิ์บอกได้ว่าเฮ้ยกดผิดแล้วจะโดนขีดหน้า1ขีดทันทีขีดหน้าไปเรื่อยๆผิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปลี่ยนเพลงสำเร็จ แล้วตอนจบอูจะเป็นคนตัดสินว่าใครชนะเอามึงเลือกเลยว่าใครก่อน
อ่ะก็ก่อน
บททดสอบของก๊อเริ่มใน3 2 1ไป
ดีเจปอนครับผม
ถ้าตอนทับก็ไม่ร้องตอนท้องก็ไม่ต้องรักครับผม ก็จะย้ายจากอันนี้มาเป็นอันนี้
ถามใคร
ถามตัวเองถามตัวเองปิดเสียงนี้ก่อนครับเปิดอันนี้
เก่งจังวะ
เปิดอันนี้นี่คือให้ฟังในหู
ใช่
คุณถามหรือเปล่าว่านี่ให้ฟังในหูโอเคโดนเลยขีดแรก
คนในผับเต้นเต้น เสียงทำไมอ่ะ
เราขยับว่าให้มันแบบลงมานิดนึงเท่ากันแล้ว
ลดเบสอันนี้เอาไม่
ไม่ได้ยินเลย
เหมือนแบบเหมือนแม่มาแล้วเปลี่ยนตัว
1 2 3 4
จบแล้วจบเพลงซ้ายแล้ว
ไม่ตรง
โอเค เอาแล้วมา
นี่คือผล
กูทำตั้งนาน รถเบสฝั่งนี้
ฮัลโหล
ไม่เนียน
อยากชิบหายฟังไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าใน5 นาทียังไม่ได้นะเลิกเลย
กูยอมแพ้ กูขอกลับไปกองก่อนได้ปะเพราะอันนี้มันฟังไม่รู้เรื่องเลย
ตอนแรกเขาก็บอกเอา basic เขาเตรียม basic มาให้แล้วเราก็ไม่เอา
ต้องให้อูทำที่ถูกให้ดูไหมแล้วเราก็ทำ
นี่คือเพลง A
อันนี้คือเพลง A อันนี้คือเพลง B ปล่อยเพลงนี้ run ไปก่อนแล้วก็นับไป1 2ก็เริ่มดันเพลงที่2ขึ้นมา1เพลงที่2ก็เริ่มดังขึ้นมา แล้วก็เริ่มลดเพลงแรกออกมา นี่
อุ้ยทำไมทำได้วะ นี่คือบททดสอบของกอจับเวลาค่ะ
เฮ้ยแล้วนี่มันเปิดขึ้นมาหมดสุดแล้ว
ผิดหรือเปล่า
เสียงเอง
ยาวยาวนั่นแหละนั่นแหละ
ลดเบสนี้หน่อย
นิดนึงนะ
เร็วหน่อยนะเข้าเร็วหน่อย
เจ๊เจ๊เลยขีด
คือต้องเบาเพลง2ด้วยก่อนจะเข้าเบาเบสเพลง2อะไรอย่างงี้ด้วย
ขีดเลยกู
หลังจากนี้ถ้าพี่อู๋ บททดสอบก็ถือว่าเฟล
ต้องเขียนเขาว่าอูไว้ตรงนี้
โอ้โห โอเค
โอเค อาจารย์มา เราจะเลือกใครคนที่สอง
บอยน่ะ บอยอยากเล่นที่สุดนะ
นี่จับเวลานะจับเวลานะ
จับเลยนะ
กลยุทธ์คุณคืออะไรครับ
ก็ทำไปเรื่อย
จนกว่าจะได้ เย้
นี่ดูมันหมุนอ่ะดูมันหมุนอ่ะ
แฟน
ตั้งใจเรียนเว้ยสังเกตมาตั้งแต่แรกแล้วไอ้กูก็มัวแต่เล่น
ดอกไม้ต้องมีกลีบ ถ้าจะจีบต้องมีลายก็บอก
ไหนคือเบส
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อยาก
เร็วไปเร็วไปเร็วไป
พี่อูดีมากดีมาก
ดูดน้ำยังชื่นคอ ดูดอะไรหนอนถึงจะชื่นใจ อยากได้อะไรให้บอกพี่ แต่อยากได้กับพี่ไม่ต้องบอกใครก็หรอ
มีคำศัพท์อะไรอีกบ้างบอก ไม่พูดอ่ะ ถ้ากลัวนอนไม่อิ่ม เอาเราไปกินก่อนนอนได้นะ
อะไรเนี่ย
เพิ่มอีก เพิ่มเพลงลุ้นตังเลยอันนี้ อันนี้ ไม่เอาใหม่เข้าใจแล้ว
ชีวิตคนเรามีขึ้นก็ไม่ลง
ได้แล้วเหรอ
ได้
บอยถือว่าผ่าน
ไม่มีใครฟังปอยเลย
โอเคคนถัดมาใครอู
น้องปาล์มน้องปาล์ม ของน้องปาล์มจะเป็นแค่กลอง basic เฉยๆจะได้ง่ายต่อการฟัง
5 นาทีจับเวลาครับ
เฮ้ยเริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
คุณน่ะเดี๋ยวคุณมีเรื่องกับผม
ยอมแพ้ไหม
ตอนนั้นนั่งอยู่ตรงนู้นเนี่ยเพิ่งเคยเห็น ตอนนี้เอง อ่ะอันนี้เพ
เพ
อันนี้คือแค่เปิดให้ฟังเฉยๆว่ายังไงอันนี้
พูดเก่งนะเรา
เอ้าไม่มี
เพลงไม่ได้เพลง
อ้าว
2 3 4 5 6 7ผิดไม่ใช่ มันต้องไปนั่งอันนี้ต้องไปนั่งอันนี้โอเค ชิบหาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 10นับไปทำไมวะ
เดี๋ยวเรานับเกินไปจังหวะนึง
1 ถึง 16ปุ๊บก็เริ่มอีกเพลงหนึ่ง
ปรับก่อน
โอ้ฟังเช็คดู
แล้วยังไง
เช็คดูว่าฟังมันตรงไหม
ตรง
ตรงแล้วไงต่อ
เราก็ค่อยๆค่อยๆที่จะปรับมันเบสก่อนดิ
ลด
เรารู้
ไหนใส่แพ้แพ้แพ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จับเวลาอยู่นะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
โอ้เนียนอยู่นะ
ผ่าน
ขนาดไม่ได้ดูหน้าจอนะตอนเรียน
เพลงมึงง่ายกว่าเขา15 เท่าได้
คือเรียนไม่รู้เรื่องเลยเอฟเฟกต์แน่นจัด
ที่หมาย
คนสุดท้ายจิ๋ว พร้อมนะครับการสอบของจิ๋วจับเวลา
คือเริ่มแล้วก็กดกลับมาจุดเริ่มต้น
ถามหรือเปล่าถามหรือเปล่า
ไม่ถามว่า
รู้ได้ไงไม่ถาม
ไม่ถามว่าอะไรไหมไม่รู้จะถามอะไร
สิบบาทเข้ามา หาทุกคน สิบบาทพร้อมที่จะกัดคอ
มันก็ดูเท่ากันแล้วนะ
เริ่มปรับเบสเพลงแรกลง แล้วเริ่มเพิ่มเสียงเพลงสอง
คุณครูอย่าบอกเยอะคุณครู
แม่รู้ อย่าทำอย่างนั้น แม่ไม่ชอบ
นี่เหรอ
อย่า ดีกว่า แม่เกิดมาก่อน
ไอ้สัส เงียบดิ
อันนี้ตรงแล้วจิ๋วเริ่มได้เลย
เออรออะไรมึงอ่ะ
ฉันคืออุรังอุตัง ฝูงฉันนั้นปกครองป่า
เมาคีเหรอเมาคี
เร็ว
ไม่ได้
มันต้องค้างไว้ก่อนปึ๊บเนี่ยเราค่อยๆลด
อ๋อ
อันนี้ค้างไว้อยู่แล้วก็ค่อยๆลด
ถึงเวลาจริง
แล้วอันนี้ที่มันลดอยู่
อันนี้มีเบสอยู่ใช่ไหม อันนี้เบสเพลงแรกหายไปแล้วแล้วเอาเบสเพลงสองเข้ามาแทน เราลดไปแล้วเพลงแรกอะไม่ต้องลดแล้ว
คุณครูอย่าบอก
อ้าวขีด
คุณครูบอกได้
ค่อยๆเพิ่ม แล้วรอจบรอบนี้ก่อนแล้วค่อยลดเพลงแรก ค่อยลดเพลงแรก
คุณครูบอก
เฮ้ยเรียนอยู่นะ
นี่ ได้ไหมครูผ่านไหม
ได้ผ่าน
ของน้องไฟถือว่าผ่าน
ปิดเพลง
โอเคและนี่ก็คือบทเรียนดีเจพื้นฐานจากพี่โอ และเราก็โดนทำโทษกันไปตามกฎกติกาแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งที่เราไม่กลัวการโดนขีดหน้าเลยวันนี้
เฮ้ย
ก็เพราะว่าเรามากับสำลีลิอี วันนี้เรามากับสำลีลิอีนะคะซึ่งปกติน้องไอกับเจ๊ปางก็จะใช้ลบเครื่องสำอางทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าแต่งหน้าอยู่บ่อยๆแต่ก๊อกับปอยเนี่ยจะข้ามขั้นไปใช้โฟมล้างหน้ากันเลยใช่ไหมปกติ
เฮ้ยบอยก็ใช้ก่อนอาบน้ำบอยจะใช้โทนเนอร์
โทนเนอร์ก็ใช้หลังอาบน้ำ
อ้าวแล้วใครบอกกูให้ใช้ก่อน
คุณใช้อันไหน
ไม่คือมันใช้มาเนี่ยเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเช็ดหน้าเนี่ยมันจะดำเลยเว้ย
ใช่
ใช่ใช่
ไปโดนฝุ่นไง
คือหลักๆพื้นฐานเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยก็คือให้ลบด้วย cleansing ก่อนซึ่งลิอีเนี่ยเขาก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายหลักๆวันนี้ที่เราอยากนำเสนอก็คือลิอี Multi Cleansing
โอ้โห
เขาบอกว่าเป็นสำลีเนื้อบางแต่เนื้อนุ่มไม่เป็นขุยแต่ยืดหยุ่น ตอนนี้มาล้างพร้อมกันเดี๋ยวจะสอนก้อกับปอยล้างหน้าด้วย
เฮ้ย เทคนิคการขายเหรอ
คือยี่ห้อเนี้ยคือมันไม่บาดผิวจริงๆนะปกติเวลาเราใช้สำลีมันจะชอบแสบๆตรงนี้แต่ยี่ห้อเนี้ยใช้แล้วไม่เคยเป็นเลยข้างในพอเปิดมาใช่ไหมมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้แต่มันก็จะกางได้เป็นไซส์นี้เลยเป็นไซส์ใหญ่
กางของมันใช้หมดเต็มนี่
ใช้ได้หมดเขาบอกว่าใช้แผ่นเดียวจบเลย ซึ่งวิธีก็คือเราก็เท cleansing ลงไปนะเนี่ยแล้วเนี่ยมันทบอยู่อย่างเงี้ยมันก็ซึมไปได้ทุกข้างใช่ไหมเราก็กางออกมาเนี่ย cleansing มันก็ไปทั่วแล้วทีนี้เราก็ลบได้เลยเราก็ลบไปเลยทั่วทั้งหน้าของเรา เห็นไหมเนี่ยมันก็ออกมาแบบนี้
โอ้ ย
หลุดหมดเลย
หลุดเลย
อันนี้ดีหรืออันนี้ไม่ดี
<laughs> อันนี้ดีอันนี้ดีเขาบอกว่าใช้แผ่นเดียวจบอ่ะลบไปพร้อมกันลบไปพร้อมๆกัน
อ๋อ โอเคให้มันกระจาย
โอ้โจโจโจ
ให้มันกระจายแล้วก็กลาง
เปลืองกระดาษ
อ่ะ
อู้
เออใช่
เนี่ยชูให้กล้องดูชูให้กล้องดู
โอ้โห
เนี่ยออกมาหมดเลย
แล้วกูโดนเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ข้อดีของไอ้ multi cleansing เนี่ยคือเราไม่ต้องใช้สำลีหลายๆแผ่นนะแล้วก็เนี่ยขนาดว่าโดนน้ำแล้วเนี่ยเห็นปะมันก็ไม่มีขุยไม่มีอะไรติดออกมายืดหยุ่นได้เป็นพิเศษ
โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
มันไม่บาดจริงว่ะเพราะปกติตรงใต้ตานี่ต้องบาดแหละ
เออ
คือแบบ
อาจารย์เหงาเลย
และนอกจากนี้คือใช้ได้ทั้งสองด้านนะเราเห็นว่าด้านนี้มันเลอะแล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งมาใช้ได้ถ้าไม่ใช้เป็นสำลีลบเครื่องสำอางอ่ะสามารถเป็นทิชชู่ซับหน้าหรือว่าจะทำเป็นที่รองแมสก็ได้จริงๆมันมีอีกข้อดีหนึ่งที่คนอ่ะไม่ค่อยรู้มันซักได้หนึ่งครั้งด้วย แต่ไม่ได้เอาไปซักแล้วไปตากนะขยี้กับน้ำทีนึงแล้วมันจะขาวขึ้นแล้วเรามาเช็ดปิดจบหน้าของเราได้ และนอกจากนี้ยังมีอีก 2 ตัวนะคะคือกล่องสีชมพูริอิ Cleansing Perfect อันนี้สำหรับลบเครื่องสำอางถ้าใครก็ยังติดใจแผ่นแบบไซส์ปกติเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเป็นแผ่นเล็กเนื้อนุ่มไม่เป็นขุยใช้งานได้ทั้งสองด้านเขาผลิตจาก cotton 100% เช็ดสะอาดแบบไม่ทำร้ายผิวพอหลังจากที่เราจบขั้นตอนการลบเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเป็นมาใช้ริอิ Less Toner ตัวนี้สำลีแผ่นบางไม่บาดผิวคุณภาพดีเยี่ยมดีกว่ายี่ห้ออื่นตรงที่ว่าเวลาเราเทโทนเนอร์ลงไปในนี้มันจะกักเก็บของเหลวอะไว้ในสำลีได้ดีกว่าแล้วมันจะผลักโทนเนอร์เข้าผิวเราได้มากกว่าปกติซึ่งทำจาก cotton 100% เช่นเดียวกันดูแลผิวตั้งแต่พื้นฐานไม่ต้องแต่งหน้าก็ใช้ได้
โอ้ หน้าบอยสะอาดแล้วนี่ก็คือหมดจด
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซื้อก็สามารถซื้อได้ที่ริอิ Official Online หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ
โอ้โห
วันนี้ขอบคุณริอิด้วย
เรียนออนไลน์ก็ไม่รู้วันนี้ตบมือให้กับดีเจอู ใครที่มีวิชาไหนที่พวกอยากให้พวกเราไปเรียนก็สามารถบอกมาได้นะครับ
นี่เป็นการจบเรียนออนไลน์ก็ไม่รู้ที่หน้าเนียนใส่กันทุกคนเลยอ่ะ ปกติจะดำๆ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไป
แชร์เลยแชร์เลยแชร์เลยแชร์
แชร์แชร์แชร์